ราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก เรือนคู่ครอง คือชาวราศีพฤษภ ซึ่งจะมีลักษณะนิสัย เป็นคนที่มีเสน่ห์เยือกเย็น มีรูปงาม ดึงดูดใจคน สง่างาม ถ้าเป็นชายมักจะล่ำสันบึกบึน ถ้าเป็นหญิงมักจะมีรูปร่างท้วมใหญ่ รักสวยรักงามเพ้อฝัน ดื้อเงียบ ชอบการยกย่องชมเชย และมีความคิดสุขุม เกลียดการแสดงออกที่รุนแรง ชอบความอ่อนหวาน รักความสงบ และมีความอดทนต่อหน้าที่การงาน แต่งกายเรียบร้อย ชอบดูหนังฟังเพลง ไม่เคร่งเครียดทางอารมณ์ อาชีพการงานส่วนมากมักจะเป็นพวกนักธุรการ นักบัญชี และการเงินการธนาคาร งานบริการงานเสริมสวย งานศิลปะ ดนตรี งานแสดง อารมณ์แจ่มใส สนุกสนาน ชอบเพศตรงข้าม เป็นกันเองกับทุกคน